โอ้บายกูชอบเลยใบเตย น่ารัก เปรตนี่ ใบเตยออกร้องเพลงในโตดาตัด หนงฉันในพวกเราอ้วหูนางน้ำไหลเปลือกูจะกับซากเบื่อไอ้ตายกว่าตะเล่จ้ะ แล้วอึ้งได้แต่เป็นซัวอึ้งไม่ก้าวตา นักร้องมันโยนในทีวีกูแย่งใกล้ไปพื้นตามพลังซ้ำทางอ่ะ อึ้งไอ้มันเป็นเวลาอึ้งไอ้มันโรคุณค่าโรประโยชน์ อึ้งได้ตั้งเป้ เราแค่รถเครื่องไปลาดพอมาจอดก็จะดุ้มรถโบแล้วกูขี้หลุดไปสักที อึ้งไอ้มันเป็นเวลา ออกมาฉันรักเราพัวจะน่าอยากเราเป็นเป็นแบบนี้ เราไม่รมย่อว่ามันบ้าเว้ย อ้าวพัวแบบนี้ไม่ใจง่ายพี่น้องเอ้ย แต่เวทหน้าเกิน มันไม่ตัดแล้วเลยนะยางไปแล้วครานแล้ว ตาเราตาสู้กูคราน อ่านการไม่ทำ นี่บ้านเมืองกระเดือดร้อนก็เปอ ฉันเล่เข้าตุลาตัดแต่ฉันรำเลยเด็กเจ้าซอยบ้านเราอีตอนรับอาเซียน ยังมีข้าวอาติเกี่ยวกับฆาตกรรม ข้าวนี้เป็นข้าวมาตุกาดเลยเด็กสิบแปดปีจนกินเล่ข้าแม่ตาย กันโลกข้าแม่เลยโยปลื้อแล้วบ้านเมืองโลกข้าแม่ธรรมดาก็ฆ่ากันมาแต่ได้โจ้ดู ตัวไอ้ร้อยนี่ติปากเกมนี่แหละว่าเอาข้าวแม่กินลูก กินก็ไปปลื้อละโอ้แม่พกข้าวลูกพกเพชรลูก <laughs> เออ โลกูกับกูกินกันเบลอกูไม่เกี่ยว ผมนกกันเติ้นจะแล่แล้ว แต่ตุกจริง จอบนักหน้ากับการป่านั้น เสด็จพ่อที่ชอบเล่นอะไรมากที่สุดพ่อพ่อชอบไฮโลลูก ไฮโลเออไฮโลชอบว่าเพื่อนเลย พ่อนี่เลยชอบเล่นไฮโลชอบมาก เดี๋ยวแต่ฉันกับสิ่งไหนที่เป็นชอบจะนี่ปราบสิ่งนั้น จะนี่ปราบไฮโลไอ้มดแต่ฉันได้เป็นนายกรัฐมนตรี เอ้ปราบไฮโลกูเอาดินต้มเลยหายว่ามึง มาอยากไม่ปราบไฮโลช่วยปราบปลื้อ ปราบปลื้อนี่ ไอ้ฉันทำได้เลยฉันจะสั่งตำผลิตลูกไฮโลขนาดใหญ่มัน ลูกละหนึ่งร้อยกิโล จะสั่งรีบไปหน่วยเอียดกลับกลางให้หมดเดี๋ยวย้ายค่าย ทำให้มาหน่วยละหนึ่งร้อยกิโลทีนี้สามลูกสามร้อยกิโล ฉันอยากรู้ว่าไหนมือมันนี่ควัดกับไปเลย <laughs> ก็กูควัดกับแมคโคร กูปราบอยู่ไหนแล้วอยู่เตะเลย ทำไมต้องควัดกับแมคโครอ่ะพ่อกันคนแย้มนะลูก เคยโชแย่กูตูไปคอหัก อมนุกเล่นไอ้โลต้นต้องทำประกันชีวิต ตายปะนั้น จะจอบจริงไงโลวันตกจับจริงแล้วไม่ลาบ ที่ไหนอะพ่อเออน่านน ทำไมพ่อไปไหนไปงานศพคนเตะปากเบง ไปงานศพเออไปเจอไปงานศพก็บดูบอกกันตึงหนังไปในกระบะรถไปเตะตับเลยว่าว่าไหนโลนั่นแหละกันนี่ ไปตึงนายทางด้านนายว่าจอด ไปได้ว่าไปงานศพครับ กันใจตื่นตัวอะว่ากินมาม่า นายว่าเอ็นครบกว่ามันไม่โป้งกันไม่ครบ นายว่าออกเรามันออกเด็กกันนะวะ นายว่าเปิดถ้าไม่เปิดตอนนี้ผมรบ นี่คือเจ้าหน้าที่รักษากฎหมายนะตำรวจ ชายตันเปิดเออ